One Day Trip เที่ยวบางแสนศรีราชา มาดูกันครับว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันบ้าง ขับรถเที่ยวแบบชิลๆหนึ่งวัน ไปกับกล้องติดรถยนต์ DDPai เอ็น ห้า ราคาสบายกระเป๋า แบงค์เทาไม่ถึง ห้า ใบ เป็นกล้องติดรถยนต์อัจฉริยะความชัดระดับ โฟร์ เค มี Render และ เอ ไอ ที่ช่วยตรวจสอบขณะจอดรถ ตัวกล้องรุ่น เอ็น ห้า Duo มีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังที่มีเทคโนโลยีทันสมัย สร้างความมั่นใจและสร้างความปลอดภัยให้กับการขับรถ ไม่พลาดทุกเหตุการณ์ขณะขับรถ มีการบันทึกภาพเหตุการณ์ที่คมชัดระดับ โฟร์ เค ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และใช้พลังงานที่ต่ำ ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่ พร้อมเก็บรายละเอียดที่มีความคมชัดเหมือนจริง แม้จะอยู่ห่างไกล ทำให้การอ่านป้ายต่างๆ เป็นเรื่องง่าย ทำให้มั่นใจได้เลยว่ามีความปลอดภัยที่ดีมากขึ้น ที่แรกเรามากันที่วัดเขาพุทธโคดมนะครับ เราจะเห็นพญานาคอยู่ด้านล่างนะครับ สวยงามมากเลย แล้วก็เดินขึ้นบันไดกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ขั้น มีองค์พระพิฆเนศด้วย เราจะเห็นพระปางห้ามสมุทรอยู่ด้านบน ซึ่งสวยสง่างามมากเลยนะครับ อยู่บนยอดเขาที่สูงกว่า ระดับน้ำทะเล จะเห็นวิวเมืองศรีราชาด้วยครับ ต่อมาเรามากันที่เกาะลอยศรีราชานะครับ จะเป็นสวนสุขภาพ แล้วก็จะมีพื้นที่ทำกิจกรรม หรือเราจะมาไหว้พระแม่กวนอิมก็ได้นะครับ แหล่งที่เที่ยวนี้เป็นที่นิยมมากเลยนะครับ บางแสนโทชิน เป็นอีกหนึ่งสถานที่เที่ยวนะครับ ที่มีคนมาเช็คอินและถ่ายรูปเยอะมากเลย จะได้ feel ญี่ปุ่นเลยนะครับ และมีร้านอาหารอีกมากมายที่ให้เหมือนกับประเทศญี่ปุ่นเลย มาเดินที่นี่แล้วก็นึกว่าเหมือนอยู่ประเทศญี่ปุ่นจริงๆแล้วล่ะ มาเที่ยวบางแสนแล้วก็ห้ามพลาดที่จะเช็คอินนะ อันคาวคอฟฟี่ คาเฟ่เปิดใหม่แถวย่านบางแสน mood tone สีขาว สวยสะอาดสบายตามาก เข้ามาในร้านรู้สึกโปร่งโล่งสบาย มีมุมถ่ายรูปเหมือนกับแสงเหนือมีมุมต้นไม้และมีที่นั่งถ่ายรูปสวยๆได้เลย
มี ด้วย
ขนมกาแฟก็ดี เขาสามมุก จุดเช็คอินอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่บอกเลยว่าสวยมาก ช่วงเย็นๆที่เรามาดูพระอาทิตย์ตกนะครับ ดู sunset ที่แสงดีสุดๆ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมมาบ่อยๆเลยนะครับ เพราะมาแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลาย และรู้สึกชิลมากครับ ขับรถทั้งวันแบบนี้มีกล้องติดรถไว้ก็อุ่นใจมากเลย ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวไหนนะครับ เราก็จะมีกล้องบันทึกเหตุการณ์ไว้ในรถตลอด มีติดไว้ในรถก็อุ่นใจสุดๆเลยครับ ต่อมาเรามาที่จุดชมวิวชายหาดบางแสนนะครับ ซึ่งจุดนี้สามารถมานั่งเล่น หรือว่าจะมาทานอาหารก็ได้นะครับ มาที่นี่แล้วก็ทำให้รู้สึกถึงวัยเด็กที่เราเคยมาเที่ยวแต่ก่อนเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เดินทางบ่อยแบบเคน แนะนำเลยครับว่าให้ใช้กล้องติดรถยนต์ DDPai มีแล้วอุ่นใจทุกทริปเลยครับ